มนุษย์ส่วนใหญ่อยู่ด้วยความหวัง หวังจะได้อย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ คนที่เป็นโรค แม้หมอจะบอกว่าโรคนี้ไม่มีโอกาสหายในชีวิตนี้ แต่คนที่เป็นโรคก็ยังหวัง หวังว่าจะหายสักวันหนึ่ง แต่โรคที่รบกวนอยู่ทุกวัน คือโรคของกิเลส จะมีใครที่ใดบ้างไหม หวังว่าตนจะหายจากโรคนี้ มันมีผลร้ายแรงยิ่งกว่าโรคสามัญมากนัก แต่คนส่วนมาก ดูเหมือนจะทอดอะไรตายอยากในการที่จะดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากวงล้อมของกิเลสนั้น เมื่อเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะมีอำนาจอยู่สองอย่างในตัวเรา ต่อสู้กันก่อน คืออำนาจฝ่ายต่ำและอำนาจฝ่ายสูง หรือทางจิตวิทยาเรียกว่า ตัวนอกและตัวใน ทั้งสองนี้มักจะมีความเห็นขัดกันอยู่เสมอ ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรทำ อีกฝ่ายหนึ่ง จะเห็นว่าไม่ควรทำ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญด้วยแล้ว ทั้งสองฝ่ายจะขัดแย้งกันอย่างมาก ก่อนที่บุคคลผู้นั้นจะตกลงใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป ถ้ายอมแพ้แก่อำนาจฝ่ายต่ำ ก็จะทำอะไรลงไปตามอำนาจกิเลสตัณหา ถ้าเอาชนะฝ่ายต่ำได้ ยอมตนให้อยู่ในความคุ้มครองของอำนาจฝ่ายสูง ก็จะทำด้วยจิตใจที่สูง ในขณะที่รู้จักผิดชอบชั่วดี การทำอะไรด้วยอำนาจฝ่ายต่ำชักนำนั้น มักจะมีความเพลิดเพลินในเบื้องต้น แต่จะให้ความเสียใจในภายหลัง เพราะอำนาจฝ่ายต่ำ มักจะเกิดขึ้นในขณะที่มีอารมณ์ยั่วยวน ส่วนอำนาจฝ่ายสูงเกิดขึ้นเพราะเหตุผล อารมณ์ที่ยั่วยวนทำให้คนดื่มด่ำในอารมณ์นั้น จึงให้ความเพลิดเพลินในเบื้องต้น อบายมุขและของเสพติดที่ให้โทษทุกอย่าง มีความยั่วยวนและมีรสเมาอยู่ในตัวทั้งสิ้น อารมณ์ของคนเราเป็นสิ่งสำคัญมาก คนจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้าย ก็อยู่ตรงที่เอาชนะอารมณ์ตัวที่ขัดกับเหตุผล ได้หรือไม่ ไฟที่เกิดจากไม้ไม่ว่าชนิดใด ย่อมมีเปลวแสงและสีเหมือนกันฉันใด บุคคลผู้ฉลาด มีความเพียรพยายามรู้จักกีดกันบาปด้วยหิริ แม้จะเกิดในตระกูลต่ำก็อาจเป็นบุรุษอาชาไนยได้ ชีวิต ไม่มีใครลิขิตได้ พระพรหมก็ลิขิตไม่ได้ ตัวบุคคลนั่นเองเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตนเอง คนทุกคน มีทางให้เลือกเดินคนละหลายๆทาง แล้วแต่จะเลือกเอา เพราะฉะนั้น ชีวิตจะดีหรือเลว ก็แล้วแต่การกระทำของบุคคล ผู้เป็นเจ้าของชีวิตนั้น มนุษย์ ไม่เคยได้ความสุขความเบิกบานอะไรมาเปล่าๆโดยไม่ต้องลงทุนเสียก่อน ความสุขที่มนุษย์เราส่วนใหญ่ได้รับ มักจะต้องเอาความทุกข์เข้าแลกก่อนเสมอ บางทีก็ได้คุ้ม บางทีก็ไม่คุ้มกับความทุกข์ที่ต้องลงทุนไป ท่านรู้สึกด้วยปัญญาว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไร นอกจากความว่างเปล่า และความทุกข์ทรมานที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาแล้ว จำต้องทนแบกไป เหมือนแบกศิลาก้อนใหญ่ไปบนเส้นทางชีวิต ยิ่งไปไกลมากเท่าใด ก็ยิ่งหนักและเหน็ดเหนื่อยมากเท่านั้น มิใช่เพราะความดีดอกหรือ ที่ทำให้ท่าน ต้องระลึกถึงใครคนหนึ่งอยู่มิเว้นว่าง มิใช่เพราะสายสัมพันธ์ทางใจอันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย แล้วกระชับเกลียวของมันอย่างแน่นหนาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม ยอมแบกภาระอันทั้งหนักและเหน็ดเหนื่อย ทั้งไม่รู้เบื้องปลายว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด มิใช่เพราะความดีของเขาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านเคยยิ้มทั้งน้ำตา เคยละหกละเหินจากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง เพียงเพื่อได้เห็นเขาได้ฟังเสียงเขา ให้เขาได้ปลอบประโลมใจ เมื่อท่านเศร้า ให้เขาได้พลอยชื่นชม เมื่อท่านสุข มารดาได้เคยหลั่งน้ำตา ที่ละคนด้วยปิติสุขเพราะความดีของลูก บิดาเคยทิ้งขวดสุราและกิริยาเสเพ พอระลึกถึงคุณความดีของลูก แล้วยิ้มให้กับโลกอย่างอ่อนหวาน บุตรธิดาได้เคยมีดอกไม้ธูปเทียนในมือ พลางคุกเข่าลง เบื้องบุรพาคแห่งฉายาลักษณ์ของท่านผู้บังเกิดเกล้า และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง มิตรที่ดีได้เคยพลีชีพของตน เพื่ออุทิศแก่กัลยาณมิตร ผู้ตกอยู่ในห้วงอันตรายพอระลึกถึงอุปการะที่สหายเคยทำให้ ชายหนุ่มผู้มีเกียรติยิ่ง อุดมด้วยคุณลักษณะแห่งบุรุษผู้เกรียงไกร ไม่เคยหวั่นเกรงแม้อาชญาแห่งสวรรค์ ได้เคยคุกเข่าลงเบื้องหน้าของสุภาพสตรี ผู้อุดมด้วยนานาคุณลักษณะ เปี่ยมไปด้วยคุณค่าแห่งความดีอันชวนให้บุรุษยินยอมมอบหัวใจให้ ฝ่ายสตรีเล่า แม้เคยพยองในศักดิ์หญิง ประพฤติตนเยี่ยงมาลีในสวนหลวงอันเป็นที่ห่วงห้าม ยากที่ใครจะเอื้อมถึง แต่ เมื่อกระทบกับความดีของบุรุษเข้า ความพยองนั้นก็พลันมาลายกลายเป็นความอ่อนน้อม ยอมให้เขาเป็นเจ้าของทั้งร่างกายและดวงใจ ความดี ช่างมีพลานุภาพอะไรเช่นนั้น มันมีความหอมหวานนุ่มนวล ชวนให้ระลึกถึงอยู่ชั่วนิรันดร์กาล อะไรเล่า จะเป็นเครื่องเชื่อมโยงดวงใจสองดวงให้มีความผูกพันมั่นคง ไม่รู้จักสูญสลาย ยิ่งไปกว่าค่าของคุณงามความดี แม้ความตายมาพรากร่างกายไป แต่คุณงามความดีที่ฝังใจอยู่ มิอาจจะถูกพรากไปด้วยได้ ดอกไม้มีสันฐานดีสีงามแต่ไร้กลิ่น จะมีคนชื่นชมไปนานสักเท่าใด ชีวิตที่ไร้คุณงามความดีเป็นเครื่องประดับ ก็เป็นเช่นดอกไม้นั้น อะไรเล่า จะเป็นที่ตั้งแห่งความบันเทิงสุข เมื่อระลึกถึงเสมอ ด้วยคุณงามความดี มันก่อให้เกิดความปราโมทย์ เป็นเครื่องโสรสสงดวงจิตให้ผ่องใส ประหนึ่งสายวารีไหลผ่าน ซอกศิลา พาเอาความชุ่มเย็นติดมาให้กับผู้ที่ลงอาบชุ่มฉ่ำก็ปานกัน น้ำท่วมไม่ได้ ไฟไหม้ไม่มอด โจรนำไปไม่ได้ ก็คือคุณงามความดีนี่เอง หอมไปทั้งตามลมและทวนลม ยั่งยืนยิ่งกว่า สวยงามยิ่งกว่าสถาปัตยกรรมใดๆในโลกนี้ คนทั้งหลายทั่วๆไป คิดถึงแต่ร่างกายชีวิต หวงแหนแต่ร่างกายและชีวิตให้ปลอดภัยจากโรค จากการกระทำร้ายของศัตรูภายนอก แต่ศัตรูภายในคือกิเลส ซึ่งห้ำหั่นย่ำยีตนมาเป็นเวลาอันยืดยาวนั้นไม่ค่อยได้คำนึงถึง ในทะเลชีวิตนี้ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทนลำบากมาชาติแล้วชาติเล่า พบแล้วพบเล่ามาไม่รู้จักเท่าใด การที่จะยอมลำบากเสียสักครั้งเดียวแล้วไม่ต้องเกิดมาลำบากอีกในชาติต่อๆไปนั้น เป็นสิ่งที่คนคิดกันน้อยและค่อนข้างกลัว ตราบใดที่กิเลสยังอยู่กับตน ก็ยังเกิดอยู่ร่ำไป และการเกิดบ่อยๆนั้นเป็นความทุกข์ บางครั้งบางชาติอาจจะเผลอพลั้งตกลงไปในอบาย ย่อมได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัส คนที่ไม่ยอมทนทุกข์เล็กๆน้อยๆ จะต้องได้รับทุกข์ใหญ่คอยอยู่เบื้องหน้า แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ ก็ยังยอมที่จะนำตนเข้าไปพัวพันผูกมัดกับพันธกรณีต่างๆเหล่านั้น สิ่งที่ได้รับตอบแทนมากก็คือความเหน็ดเหนื่อยกระหืดกระหอบ ความบอบช้ำทั้งร่างกายและวิญญาณ มนุษย์ส่วนใหญ่ยอมให้ตัณหามีอำนาจเหนือตน ยอมเป็นทาสกิเลสอย่างไม่มีที่หลีกเลี่ยงไม่มีข้อทักท้วง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับจากตัณหา ก็เป็นเพียงรางวัลอันเล็กน้อยที่นายผู้เหี้ยมโหดทารุณเป็นผู้หยิบยื่นให้ เพื่อเป็นเหยื่อล่อเราไว้ใช้อีกต่อไป นายคือกิเลสจึงเป็นนายที่ทารุณกว่าผู้ทารุณใดๆ เพราะมันทำให้เราต้องระหกระเหินบอบช้ำและทุกข์ทรมานอยู่วันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่มีทางหยุดหย่อนผ่อนพัก ขอท่านทั้งหลายจงทำความเพียรให้ถึงในสิ่งที่ควรได้ควรถึง เพื่อให้ได้บรรลุในสิ่งที่ควรบรรลุ เพื่อการกระทำให้แจ้งจนสามารถเอาชนะตัณหาอุปาทานอันเป็นที่ดับสนิทแห่งกิเลส และกองทุกข์ในปัจจุบันโดยทั่วกันเถิด สำหรับวันนี้เวลาของรายการปลุกให้ลุกขึ้นทำความเพียรได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ใคร่ธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม